คำเตือนเนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ อาจจะมีความรุนแรงและค่อนข้างน่ากลัว ไม่เหมาะสมกับเด็กกะโหลกกะลาที่วิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ ถ้าเตือนแล้วยังทำเมินก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ดูเหมือนจะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงมายืนอยู่ที่หน้าบ้านเก่า ใครกันนะ มันสนุกเหรอ เออ เออ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ เออใช่ครับ คุณอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่า ใช่ครับ ผมอยู่ที่นี่ ถ้าหากจะมาขายของอะไรผมไม่สนใจหรอกนะ เปล่าครับ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ได้นะ ไปกันเถอะครับ จ้า เฮ้อพวกคุณคือนักปราบผีเหรอ ครับ นี่คืออาจารย์โคยูบิผู้มีพลังวิญญาณ ส่วนผมซากุไรเป็นผู้ช่วยของเธอ งอมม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 อม อย่าบอกนะว่าพ่อของผมส่งพวกคุณมา พวกเราไม่ได้เจอเขาเขาแทบไม่กลับบ้านเลย ทางเราได้รับเงินค่าจ้างเรียบร้อยแล้ว นี่ทากาชิทำไมไม่ลองให้พวกเขาจัดการดูล่ะ ผมไม่อยากให้มีข่าวลือแปลกๆแพร่กระจายออกไปนะครับแม่ แต่ช่วงนี้มันก็มักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่นะ แม่ผมก็บอกไปแล้วนะว่าแม่น่ะคิดไปเอง เราจะไว้ใจพวกนั้นได้เหรอ ที่สำคัญหนึ่งในพวกนั้นก็เป็นแค่เด็ก ฉันขอได้ไหม เชิญเลยครับ โปรดอย่าเสียมารยาทอาจารย์ไม่ใช่เด็ก อาจารย์มีการเจริญเติบโตที่ไม่ปกติ ถึงจะดูไม่เหมือนแต่อาจารย์มีอายุมากกว่าพวกคุณสองคนซะอีก หา ประมาณสองเดือนที่แล้ว ฉันเห็นมันอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นฉันนอนไม่หลับเลยลุกมาดื่มน้ำ ฉันเห็นคนแก่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วจู่ๆก็หายไป อย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนคนที่อยู่ที่นี่ก่อนเราจะฆ่าตัวตายนะ เฮ้อ แม่ของฉันก็เลยคิดว่าเห็นผีเพราะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้นะ ดูเหมือนที่นี่จะมีวิญญาณของคนแก่ อะไรนะ จริงเหรอเนี่ย นายก็แค่ตามน้ำไปกับเธอไม่ใช่เหรอ วิญญาณตนนี้ดูเหมือนมันจะค่อนข้างอ่อนแอ ขอฝากด้วยนะครับอาจารย์ อ่าฮะ เธอกำลังทำอะไรนะ เงียบๆก่อนครับ เธอไม่ใช้พวกลูกประคำหรือไม้กางเขนหรอ อาจารย์ไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนั้นครับ อาม งอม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 กำจัดผีเสร็จแล้ว หา นายรับจ้างมาทำแค่นี้เนี่ยนะ หือ ยังไม่หมดยังมีกลิ่นอายของวิญญาณเหลืออยู่ ทางนี้ คุณนึกอะไรออกไหม ตรงนี้ก็ไม่นะ น่าจะพอได้แล้วมั้ง ช่วยๆกลับไปสักทีเหอะ ถ้างั้นลองไปดูอีกที่นะครับ ถ้าเป็นที่นี่ล่ะ ก็ไม่นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรจริงๆ แล้วคุณล่ะ นึกอะไรออกไหม เฮ้ย ไม่สักนิด งั้นหรือ ตรงนี้น่ะ มีกลิ่นอายของวิญญาณอยู่จริงๆ ใช่แล้ว ตรงนี้นะ เป็นที่ที่เธอล้มลงไป โดยมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่คอและหน้าผาก บาดแผลที่คอเป็นบาดแผลที่รุนแรงมาก มือของเธอมีรอยขาดที่เกิดจากการป้องกันตัว เดี๋ยวสิ นายกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะ ฮ่า แม่ คุณเสียชีวิตลงที่นี่ คุณถูกทำร้ายด้วยมีดทำครัว นี่ฉันตายแล้วเหรอ นึกออกแล้ว ฉันตายแล้ว แต่ฉันยังไม่อยากตาย แม่แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นดะเดี๋ยวก่อนสิ ทั้งสองคนอย่าทำอย่างนี้ คุณทาคาชิ คุณผิดหวังจากการสอบเข้าทำให้คุณเป็นโรคประสาท แล้วฆ่าแม่ของตัวเอง ฮะ พูดบ้าอะไรของแกวะ ฉันไม่เคยทำแบบนั้น จากนั้นคุณก็กรีดข้อมือในห้องน้ำ ไม่จริง ฉะฉันไม่เชื่อ ฉันยังมีชีวิตอยู่ เลิกพร่ำไร้สาระได้แล้ว ไอ้พวกสารเลว เฮ้อ พ่อของคุณต้องการให้คุณไปอย่างสงบ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็ช่วยไม่ได้ ฝากด้วยนะครับอาจารย์ อาฮะ ไอ้พวกเวรนี่ ฟุบ อาม งอมงอมงอม ไม่จริง อย่านะโว้ย ว่าไม่นะ ฮัลโหลครับซากุไรครับ ใช่ครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ใช่ครับ ดวงวิญญาณของทั้งคู่ไปอย่างสงบ ไม่เป็นไรครับ ความพึงพอใจของคุณคืองานของเรา เขาอร่อยไหมครับ อร่อย ซากุไรฉันอยากกินฟราเฟ่ ของหวานเหรอครับ เข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งจากค่าเหนื่อยแล้วกัน เออซากุไรก็อยากกินด้วยเหรอ ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นครับ เราไปกันเถอะ เออ